ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้ก็ พบกับเซียนร้อยป่าครับผมช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้อง นี่ก็จะน่าจะประมาณสัก3 โมงได้แล้วมั้ง วันนี้เซียนร้อยป่าก็พาพี่ๆน้องออกมาหาอยู่หากินเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะมาใส่เบ็ดนะพี่น้อง วันนี้มา หาหมายแทบไม่ได้เลยครับผม ระดับน้ำเขาขึ้นแบบว่าโอ้โห น้ำขาวเต็มทุ่งเลยครับผม หาฝั่งหาฝาไม่เจอเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูครับผมพี่น้องดูครับผม น้ำขาวภาพเลยครับผม เพราะน้ำคลองใหญ่เนาะน้ำป่าน้ำอะไรที่ว่ามาจากเขื่อนลำตะคองพี่น้อง เขาไหลมาสมทบกับจุดนี้เนาะ อีกเส้นหนึ่งที่ว่าข้ามไปถนนมิตรภาพฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำป่าน้ำโคก ก็จะลงมาเนาะ ฝั่งด้านนี้ที่ติดหมู่บ้านเนี่ยที่เห็นเนี่ยพี่น้อง ก็จะมีคลองใหญ่เนาะที่ว่าเชื่อมมาจากบ้านเซียนร้อยป่าครับผมเป็นน้ำจาก เขื่อนลำตะคองแหละพี่น้องเข้ามาบวกกันมาสมทบกัน พี่น้องดูทางครับผม น้ำท่วมทางไปหมดเลยครับผม หลังจากที่เซียนร้อยป่าวันนั้นใส่นู่นพี่น้องที่เห็นข้าวเขียวๆนะพี่น้อง อันนี้ว่าจะเดินไปดูครับผม ว่าจะพอใส่ได้ไหม ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องลมแรงมากๆเลยครับผม บรรยากาศหมายสำหรับ วันนี้ของเรานะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนจะมีตัวมีแต้มหรือยังไงหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะเดินไปดู หมายเก่าหมายเดิมก่อนนะพี่น้องที่ว่าไซโลหลุดครับผมว่าเขาจะพอใส่ได้ไหม วันนี้เซียนร้อยป่าก็น่าจะใส่ได้แค่ตามเลาะๆถนนนี่แหละมั้งพี่น้องดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป วันนี้คงจะต้องไปใส่ดูแล้วครับผมติดถนนมิตรภาพไม่งั้นก็ต้องเลาะแถว ข้างถนนนี่แหละพี่น้องที่เราเดินมานี่แหละครับผมหมายด้านหลังนี่แหละครับผม ประมาณนี้แหละครับผม พี่น้องดูนี่ จะหาว่าเซียนร้อยป่าพูดเล่นครับผม ใส่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะพี่น้อง <laughs> น้ำเขา ยาวมาถึงถนนมิตรภาพก็ต้องใส่นะพี่น้องนี่ ครับผมวิ่งที่เซียนร้อยป่าใส่เนาะ จะหาว่าพูดเล่นครับผมติดถนนจริงๆนี่แหละรอบป่าอ้อยนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่กันต่อครับผมไป เดี๋ยวใส่กันไปเรื่อยๆเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทำการใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ้าวก็ไม่เสร็จดีแล้วพี่น้องใส่ก็ไม่หมดครับผม หาพื้นฝั่งพื้นน้ำไม่ได้เลยพี่น้อง <laughs> ก็เหลืออยู่ประมาณสัก20 กว่าคันได้อยู่เลยพี่น้อง นี่ ก็ใส่เหลืออยู่ประมาณนี้เลยพี่น้อง ใส่ไม่หมดครับผม หาฝั่งไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปใส่ตรงไหนครับผม ตอนนี้เราก็พักผ่อนก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบ็ดส่วนที่เหลือนี่ก็จะเอาไว้เสริม เราคอยดูก่อนว่าจุดไหนเขากินดี กินแบบว่าตัวสวยๆเดี๋ยวเราค่อยลงเพิ่มครับผมเฮ้ยรอบแรกมีแต้มแล้วครับพี่น้อง มีอาการครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมตัวสวยๆหรือเปล่า โอ้โหดิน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  มาแล้วครับผมนี่ แต้มแรกมาแล้วครับผมโอ้ นี่สวยๆเลยพี่น้อง ยามาแล้วครับมาแล้วแต้มแรกมัน โอ้ยฝันได้มาคู่ เดี๋ยวปลดปลากันดีกว่าพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง ใสสวยๆครับผมปลดปลาพี่น้อง สวยๆครับผม เก็บ มัน เดี๋ยวถ่ายเหยื่อแล้วเดินทางต่อพี่น้องไปครับผม แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องโอ้เป็นดาบเลยครับผมเป็นดาบยังโอ้ยังไม่ตายครับผม โอ้ยกว่าจะเจอตัวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวปลดปลากันครับผม เนี่ยวันนี้กว่าจะเจอตัวเจอแต้มพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว เอาจน เดินจนเมื่อยติ้งเลยพี่น้องเอ้ย มาเก็บกันผม แต้มที่สองแต้มที่สองแหมกว่าจะได้ นี่ครับผม เขียดยังติดอยู่เลยพี่น้อง เก็บครับผมทำเวลาพี่น้องฝนก็ตกครับผม มาดูคันนี้พี่น้อง มีอาการครับผม โค้งจนแบบ คันแทบหักเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมีตัวไหม ตัวจะอยู่หรือเปล่า ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยครับผม เดี๋ยวขอเช็คก่อนพี่น้องถ้ามีตัวมีแต้มเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับผม คันเมื่อกี้นี้อัปเดตพี่น้องนี่ ตัวที่กินเบ็ดครับผม โดนอีกแล้วโอ้โดนทุกค่ำทุกคืนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผมปลดแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับผม เดินยามผ่านไปพี่น้อง มาแล้วครับผม ดึงยวบยวบเลยครับผมไซส์สวยๆนี่พี่น้อง ว้าว เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะหลุดอีก มาแล้วครับผมนี่ แหมดินดีครับผม ไซส์สวยๆเลยพี่น้อง แก้ว เพิ่งเดินยามผ่านไปเมื่อกี้นี่กินเลยพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาครับผม อ่ะเดี๋ยวมาปลดปลากันครับผม แต้มที่3ครับผมเนี่ยเพิ่งยามผ่านไปนะพี่น้องเดินกลับมา ล่ำเลยครับผมล่ำเลย ดำมีดครับผมเอาปลดครับผม นี่ครับผมสวยๆอ่ะเก็บครับผม อ่ะ เดี๋ยวถ่ายเหยื่อแล้วลุยต่อเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็รอบแรกก็ได้อยู่3แต้มแล้วพี่น้อง ปลาไม่ค่อยกินไม่ค่อยตีเลยครับผม ไม่รู้ เป็นเพราะว่าระดับน้ำเขายังไม่อยู่ตัวไม่ทรงตัวมั้งพี่น้อง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าน้ำเขาระบาดไปทั่วเนาะปลาเขาขึ้นได้ทุกที่ครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปขึ้นจุดไหนอะไรยังไงเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาดูแต้มครับผม1แต้มครับผมแต้มมีด แต้ม2ครับผม แต้ม3ครับผมสวยๆโอ้ รอบแรกวันนี้ เชิงจะยังไงยังไงพี่น้องอ่ะ อย่าเพิ่งไป ท้อถอยพี่น้องปลาเขาอาจจะ กินดึก ก็ได้ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวรอ คอยติดตามลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้องอ่ะตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนครับผม รอบ2แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง งวบงวบเลยครับผม โอ้ปลาเกลือปลาเกลือครับผมนี่ ไข่สวยๆเลยพี่น้องเอาไว้ก่อนครับผมโอ้ก็จะได้แต่ละตัวนี่วันนี้ ไม่ค่อยได้แต้มเลยครับผม อ่ะเก็บดีกว่าครับผม อ่ะเก็บครับผมเดี๋ยวลุยต่อเลยพี่น้อง อ่ะแต้ม2มาแล้วครับผมพี่น้องเป็นดาบเลยครับผมนี่ โอ้ตายเร็วจริงๆพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวปลดปลากันครับผมอ่ะ แต้มสวยๆครับผมเป็นดาบเลยนี่ เอาเก็บครับผม อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อครับผมคันถัดมาครับผม มีตัวมีแต้มพี่น้อง ปลาเขาไม่มีที่พันครับผม เป็นดาบอีก1แต้มครับผมแต้มที่3อ่ะเก็บปลาครับผม แต้มที่3ครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอตัวใหญ่หรือเปล่า วันนี้ก็เก็บปลาเกลือไปก่อนครับผมได้อะไรก็เอาเนาะช่วงนี้ครับผม ไม่ค่อยจะมีแต้มเลยครับผมวันนี้ เก็บก็เก็บ อ่ะ เอาครับผม รอบ2ก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บปลาดีกว่าครับผมนี่1แต้ม2แต้ม 3 แต้ม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ผิดเป้า ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังครับผม ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นเช้าอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนครับผมว่าจะ กินดีไหม หรือยังไงหรือว่าจะได้แค่ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวรอลุ้น รอติดตามครับผมช่วงเช้าว่าจะเป็นยังไงสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ยามเช้าสำหรับวันใหม่ครับผม เมื่อคืนเนาะ ฝนตกหมดคืนทั้งคืนพี่น้อง เอาซะจนแบบหนาวจนแบบเปียกเลยครับผม ปลาเขาก็ไม่ค่อยกินนะพี่น้อง ใครแบบว่าช่วงนี้ก็น้ำเข้าลวดเนาะ น้ำลวดทุ่งน้ำอะไรประมาณน้ำเขาก็จะไปแบบ ทุกสารทิศครับผม ปลาเขาไปขึ้นจุดไหนเราก็ไม่รู้เนาะเมื่อคืนนี้แทบไม่ได้ตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นตอนเช้าครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหม จะเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นไปดูกันดีกว่าครับผม ไปครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผมกระโดดเงาเงาเงาเลยเนี่ยพี่น้องเลย นี่ครับผมนี่โอ้ยหยวบหยวบครับผมปลาเกลือ เก็บครับผมเก็บ ป๊บ มาแล้วครับผมแต้มแรกสำหรับเช้านี้โอ้ยกว่าจะได้ตัวกว่าจะได้แต้มพี่น้องเลย นี่ เสียเลยป่าใส่อยู่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ ต้องใส่หมายแบบนี้แหละครับผมไปตรงไหนก็น้ำรวดน้ำท่วมหมดครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องปลดปลาดีกว่าครับผม เอาครับผมแต้มแรกแหกหมานสำหรับเช้านี้พี่น้องเอ้ย โอ้โห อ้าวยังดีครับผม ได้หนึ่งแต้มแล้ว หนึ่งแต้มครับผมเก็บ โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อพี่น้อง อ้าวตีไข่แตกแต้มไข่แตกแต้มสองจนได้พี่น้องคิดว่าจะไม่ได้ตัวแล้วแต้มสองครับผมเหลือเหมือนเช่นเคยครับผมวูบอ้าว เดี๋ยวจะรุดซะอีกพี่น้องเดี๋ยวจะไม่ได้กิน ไปครับผม โอ้ ตายแล้ว แหมคุณจะได้แต้มสองเพราะคุณทุนหัว ตีไข่แตกจนได้ครับผมสำหรับแต้มสอง เดี๋ยวปลดปลาดีกว่าครับผมนี่ครับผมนี่แต้มสอง โอ้สำหรับเช้านี้ คิดว่าจะไม่เห็นแล้วพี่น้องจนจะเบ็ดจะหมดอยู่แล้วครับผม โอ้ตายแล้ว เป็นเพราะว่าโอ้ยโดด เป็นเพราะว่าน้ำเขาลดเหรอครับผม เขียดลอยฟ้า ปลาเขาก็เริ่มจะถอยลงคืนเนาะไอ้บัตรเมื่อคืน เมื่อคืนก็น้ำเยอะ ปลาก็ ไปสักทิศทางไหนก็ เราก็คาดเดาไม่ได้เนาะ ว่าเขาจะขึ้นทางไหนอะไรยังไงเราก็ดักเราก็ซุ่มๆใส่เอา พอมาตอนเช้า น้ำดันรถอีกพี่น้องโอ้เอาใจยากจริงเลยพี่น้อง เดี๋ยวลุยต่อครับผม จะมีแต้ม3ไหม อ๋ออะไรดึงข้างหน้าพี่น้อง นู่นเลยครับผม อะไรยุบยุบอะไรยุบยุบพี่น้อง อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม แม่มองมาเห็นมาแต่ไกลเลยครับผมพี่น้อง อยู่ไหมนี่ น่าจะอยู่นะพี่น้องเห็นดึงยวบยวบยวบอยู่ครับผม นี่ คันนี้เลยครับผมนี่ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โหอยู่พี่น้องอยู่ครับผม อ้าวมาแล้วครับผมแต้มที่3โอ้ยนี่ มามองเห็นมาแต่ไกลเลยครับผมยวบยวบยวบเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเอาขึ้นกันครับผมพี่น้องแต้ม3ครับผม โอ้ตายแล้วคิดว่าจะไม่เห็น แต้มต่อไปแล้วเห็นจนได้ครับผมโอ้ ขี้โคพอได้เห็นแต้ม3อยู่พี่น้องโอ้คิดว่าจะไม่มีตัวแล้ว อ้าวยังดีครับผมได้3แต้มแล้วพี่น้องแต่เบ็ดยังไม่หมดนะครับผมนี่ แต้มสวยๆเลยครับผมแต้มนี่ โอ้สงสัยติดตั้งแต่เมื่อคืนครับผม ไม่ได้มายามเนาะ ถ้าติดแต่ช่วงเช้านี่คงเป็นไปไม่ได้แล้วครับผมอย่างที่เซียนร้อยป่าถ่ายดูแหละพี่น้องเขียดลอยฟ้าอยู่ครับผม ปลดปลาเดี๋ยวไปต่อดีกว่าพี่น้องนี่ก็เริ่มสายแล้วครับผม แดดจะเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวไปต่อครับผม3แต้มนะครับพี่น้องปิดคลิปสำหรับ วันนี้ครับผม วันนี้เช้านี้ก็แทบ ไม่ได้แทบแหละคือ แทบจะไม่ได้ยกกล้องถ่ายเลยแหละพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรอบกลางคืน รอบแรกรอบสองรอบเช้า แทบจะไม่ได้ยกกล้องเลยพี่น้อง ช่วงรอบแรกก็3ตัว รอบสองก็3ตัว รอบเช้าก็3ตัวพี่น้องคิดดูเอาครับผม เทเลปากก็พอจะรู้สาเหตุอยู่ครับผมว่าเป็นเพราะอะไรหนึ่งคือน้ำเขา เยอะระบาดไปทั่วปลาเขาก็ขึ้นได้ทุกทิศทุกทิศทุกทางครับผมสอง พอ ช่วงดึก ช่วงดึกเลย ระดับน้ำเขาก็จะแบบลง คือเขาจะไม่อยู่ตัวครับผมปลาเขาก็ไม่ทันได้ที่จะตั้งตัวหรือตั้งอะไรเนาะ เขาก็เลยไม่สนใจจะกินเหยื่อกินก็กินน้อยเป็นส่วนน้อยนะพี่น้อง จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงน้ำก็ไม่คือไม่คงที่ ปลาก็เลยไม่ค่อยกินเหยื่อครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้อง ก็มีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับผมจะให้ได้ทุกรอบๆไปมันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับผมปลาคงจะสูญพันธุ์หมด อย่างน้อยวันนี้ก็ให้พี่ๆน้องๆครับผมได้รับชมบรรยากาศเนาะ ยังไงเซียนร้อยป่าก็จะลงเนาะให้พี่ๆน้องๆได้รับชมเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับผมดูภาพบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมถ้าเผื่อใครที่อยู่บ้านไกล ได้เห็นคลิปของเซียนร้อยป่าแล้วอาจจะคิดถึงบ้าน หาย ให้หายคิดถึงบ้าน ประมาณนั้นแหละครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานอันนี้เป็นผลงานนะพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้กับข้าวแหละครับผม อยู่ในเนี้ย6 แต้ม หมดคืนนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูรอบเช้ากันครับผม นี่ครับผมรอบเช้าแต้มที่1แต้มที่2แต้มที่3ประมาณนี้แหละครับผมอย่างที่พูดครับผม มีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมเซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง แล้วคอยติดตามครับผมว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่าจะพาไปหาอยู่หากินอะไร ประเภทไหนแนวไหน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ